สิบ วิธีช่วยขจัดความขี้เกียจ วิธีที่ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายชัดเจน กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถวัดผลได้ ทำให้คุณมีทิศทางและแรงจูงใจที่จะทำงานให้สำเร็จ วิธีที่ สอง แบ่งงานเป็นส่วนย่อย แบ่งงานใหญ่ให้เป็นงานย่อยๆ ที่ทำได้ง่ายขึ้น เพื่อไม่ให้รู้สึกท่วมท้น วิธีที่ สาม ใช้เทคนิคโพโมโดโร ทำงานเป็นช่วงเวลา ยี่สิบห้า นาที แล้วพัก ห้า นาที วิธีนี้ช่วยเพิ่มสมาธิและลดความเหนื่อยล้า วิธีที่ สี่ จัดตารางเวลา วางแผนล่วงหน้าและจัดลำดับความสำคัญของงาน เพื่อให้รู้ว่าเมื่อไหร่ควรทำอะไร วิธีที่ ห้า สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงาน จัดที่ทำงานให้เป็นระเบียบ และไม่มีสิ่งรบกวน วิธีที่ หก พักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับที่เพียงพอและพักผ่อนให้พอ จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจพร้อมสำหรับการทำงาน วิธีที่ เจ็ด ออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยเพิ่มพลังงานและความสดชื่นให้แก่ร่างกาย วิธีที่ แปด หาแรงจูงใจในงานที่ทำ ค้นหาสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีหรือมีความสุขเมื่อได้ทำงานเสร็จ วิธีที่ เก้า กำหนดรางวัลให้ตัวเอง เมื่อทำงานสำเร็จตามเป้าหมายควรให้รางวัลตัวเองเป็นการตอบแทน วิธีที่ สิบ หลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง ฝึกฝนตัวเองให้ลงมือทำงานทันทีที่คิด ไม่รอให้เวลาผ่านไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ